เรื่องราวน่าฟัง เรื่องราวน่าดู มาฟังมาดู นิทานตื่นนอน
ทำไมต้องทำแบบนี้นะคุณยาย เราสงสัยคุณยายช่วยตอบที why นู่น why นั่น why นั้น why นี่สงสัยแต่ละทีก็ why why
ถ้าหนูไม่รู้ ยายจะตอบให้ หากสงสัยฟังให้เข้าใจ หนูจะปิ๊งไอเดียกระจาย เดี๋ยวยายตอบให้จะได้เลิกถาม วายวาย
Why,
ยายจ๋า
จ๋า
หลานถามได้
ยายตอบได้ เสนอตอน
กระถางอัจฉริยะ
อืม อืม สายสมรเธอสบายดีนะ ที่เธอนัดฉันไว้กับเพื่อนๆไปร่วมงานคืนสู่เหย้ารุ่นหนึ่งและจะไปทอดผ้าป่าต่อที่เชียงใหม่บ้านเธอฉันตกลงไปนะและจะไปค้างที่บ้านเธอที่เชียงใหม่นั่นแหละฉันจะเอาเจ้าจำไม่ไปด้วยแล้วเจอกันนะจ๊ะจากยายแจ๋วอุ๊ยตายแล้วต้องกดเซ็นปิ้ง เซ็นแปลว่าส่งเรียบร้อยเฮ้ยไม่ได้เจอกันหลายสิบปีนึกแล้วก็คิดถึงวัยเด็กสนุกสนานกันมาก <laughs> เอ แต่ก็ใจหายเหมือนกัน เพื่อนหลายคนหนีกันไปหมดแล้วนึกแล้วก็เศร้าจัง เออ อ้าวเอ๊ะ ทำไมมันเย็นๆเปียกๆนะเนี่ยเราหยิบทิชชู่แห้งนี่ไม่ได้หยิบทิชชู่เปียกอะว้าวว้าตายแล้วตาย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 อุ้ยทำไมทิชชู่มันเปียกหมดม้วนเลยเนี่ย อ๋อเพราะว่ามันโดนน้ำที่เกาะขวดน้ำนี่เองเลยดูดน้ำไปเปียกทั้งม้วนเลยอะ เฮ้ย
ยายยายครับยาย ยายยายครับยายดูสิ
อ้าวจำไหมวิ่งหน้าตาตื่นมาเลยมีอะไรเหรอ
ยายจ๋ายายยายรู้ไหมอ่ะ
ไม่รู้
โธ่ยายจำไมยังไม่ทันถามเลยอ่ะ
<laughs> อ่ะว่ามาจำไหมมีเรื่องอะไรเหรอ
นี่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 
อ๋อต้นกวักมรกต
มันชื่อกวักมรกตเหรอครับ
ใช่จ้ะ
จำไม่เห็นตะแหวงปู่ของโชคประกาศขายอะราคาแพงมากเลยนะครับยายแจ๋ว
หาแพงมากเลยเหรอ แล้วจำไมไปเอามาจากไหนเนี่ย
ก็ตาแหวงแบ่งมาให้อ่ะจำไม่ว่าเรามาลองปลูกขยายพันธุ์ขายจะดีไหมครับยายช่วงเนี้ยเขาฮิตไม้ด่างไม้มงคลไม้ฟอกอากาศกันน่ะตาแหวงบอกว่าต้นหนึ่งอะนะแพงมากเลยนะยาย
เออไอเดียดีไม่เลวนี่
จำไมจะได้มีเงินไปซื้อขนมอ่ะ
เรื่องค้าขายเนี่ยไม่ได้เลยนะ เฮ้ยแต่ว่าเออ
แต่ว่าอะไรล่ะครับยาย
เราต้องเดินทางไปเชียงใหม่กันพรุ่งนี้แล้วอะสิเอาไว้กลับมาค่อยปลูกดีกว่าไหมอะ
ไม่ได้นะครับยายไม่ได้นะถ้าปล่อยไว้มันจะแห้งตายอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่แล้วทำไงดีล่ะเนี่ย
งั้นก็รีบปลูกเลยสิครับยาย
เฮ้ยแต่พอปลูกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องเดินทางไปเชียงใหม่ตั้งสี่ห้าวันเลยนะจำไหม แล้วใครจะรดน้ำ กลับมามันไม่ตายพอดีเหรอแล้วอีกอย่างหนึ่งอะนะกระถางก็หมดด้วยอะ
งั้น เรารีบออกไปซื้อกันเลยดีมา
มีเวลาที่ไหนล่ะเดี๋ยวก็ต้องรีบจัดกระเป๋าเดินทางกันอีกอะ
เฮ้อต้นไม้ครับสงสัยเราจะทำบุญกันมาน้อยคงต้องเอาเจ้าไปให้คนอื่นแล้วแหละจะไม่คงไม่ได้ดูแลเจ้าแล้ว
โอ้ยเข้าโหมดดราม่าเลยอ่ะก็ได้ก็ได้เดี๋ยวยายขอคิดก่อนนะ ว่าจะใช้อะไรปลูกดีอะ และปลูกด้วยวิธีไหนอะนะเอเดี๋ยวคิดก่อนคิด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 โอ้คิดออกแล้วจำไม่เอ้ย
เย้ จำไม่ดีใจจังเลยครับยายเจ้าต้นไม้เจ้าดีใจไหมอะ
อ้าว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 จำไม่เอ้ยปะไปหยิบขวดน้ำเปล่าแล้วก็ได้บนโต๊ะมาให้ยายหน่อยปะเร็วเข้า
ครับ เวลาต่อมา ขวดกับได้ มันเกี่ยวอะไรกับต้นไม้เหรอครับยาย
ยายก็จะทำกระถางต้นไม้อัจฉริยะแบบรีไซเคิลสองเด้งเลยอ่ะ
ฮะ คือยังไงล่ะครับยายทำไมต้องอัจฉริยะ ทำไมยังคิดไม่ออกเลยอ่ะ
เออยังไงน่ะเหรอก็เพราะเราทำจากของเหลือใช้ และเราก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อยด้วยอะนะเราไปเที่ยวได้อย่างสบายใจได้หลายวันเลยล่ะ
หืม ยังไงเหรอครับยาย
อ่ะมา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 เดี๋ยวยายจะทำให้ดูนะ อ่ะเริ่มแรก เราก็เอาขวดน้ำที่เราไม่ได้ใช้แล้วมาตัดครึ่ง แบบนี้จ้ะ แล้วก็แยกส่วนบนและส่วนล่าง ขั้นตอนเนี้ยจำไมอย่าทำเองนะ มีดมันคมเดี๋ยวมันจะบาดมือเอา เสร็จแล้วเราก็เอาเส้นด้ายร้อยรูปากขวดให้ยาวลงไปจนถึงก้นขวดแบบนี้จ้ะ หลังจากนั้นน่ะเราก็เอาดินใส่ เอาต้นกวักมรกตปลูกลงไป เสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่ม เสร็จแล้วจ้า
ก็โอเคอยู่นะครับ สวยเลยอ่ะ ประหยัดโอ้มีความคิดสร้างสรรค์ดีมาก แต่ว่ามันอัจฉริยะตรงไหนล่ะครับยาย
แหมแหมแหมพูดแบบให้กำลังใจมาครึ่งเดียวเองอะไม่เต็มที่เลยนะจำไหมอ่ะดูนี่สิดูดูดู ยายอะเติมน้ำลงไปที่ก้นขวดใช่ไหมเห็นไหมล่ะ
อืม แล้วไงครับ
แล้วเออแล้วแล้วเส้นด้ายเนี่ยมันก็จะค่อยๆดูดน้ำขึ้นไปหล่อเลี้ยงดินให้ชุ่มชื้นไม่แห้งต้นไม้ก็จะไม่ขาดน้ำยังไงล่ะอ่ะดูสิดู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 น้ำค่อยๆขึ้นไปแล้วเห็นไหมเห็นไหม
โอ้ยาย น้ำมันย้อนขึ้นไปจริงๆด้วยครับ
ทีนี้เราก็ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้บ่อยๆอ่ะ ปล่อยให้เชือกมันดูดซึมน้ำขึ้นไปเองแบบเนี้ยนะเราก็ไปไหนต่อไหนได้หลายวันไม่ต้องคอยเป็นห่วงแล้วละอืมดูนะจำไหมก้นขวดเนี่ยเรายังสามารถเลี้ยงปลาเล็กๆได้ด้วยนะเก๋ไปอีกชั้นหนึ่งอะ
ว้าวว้าวว้าวยายเนี่ยอัจฉริยะขั้นสูงเลยนะครับเนี่ย ได้หลายต่อ
เออเออแน่นอนอยู่แล้วอะทีนี้นะเราก็เตรียมตัวไปจัดกระเป๋าเดินทางไปเที่ยวกันได้แล้วโอเค
โอเคเลยครับยาย แล้วยายไปได้ความคิดนี้มาจากไหนเหรอครับ
ยายก็ไปได้มาจากตอนที่ยายหยิบทิชชู่แล้วทิชชู่มันไปโดนขวดน้ำเปียกๆนะสิทิชชู่ก็เลยดูดน้ำส่งต่อไปยังแผ่นอื่นๆเปียกหมดทั้งม้วนเลยอ่ะยายก็เลยคิดว่าวิธีนี้น่ะน่าจะเอามาใช้กับกระถางต้นไม้อัจฉริยะของจำไม่ได้นะจ๊ะ
ทีนี้ เราก็ไม่ใช่แค่ขายกระถางต้นไม้อย่างเดียวนะครับยาย เรายังขายไอเดียกระถางอัจฉริยะได้ด้วยครับ
อุ้ยจริงด้วยอ่ะงั้นเรารีบไปจดลิขสิทธิ์กันก่อนดีกว่านะไปเร็วเข้าจำไม่ไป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 
อ้าว แล้วยายไม่จัดกระเป๋าเดินทางไปเชียงใหม่แล้วเหรอครับ
อุ้ยเอาไว้ก่อนเถอะธุรกิจสำคัญกว่าไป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 ลูกไปไปไป
ไปก็ไปครับยายแจ๋วอัจฉริยะของจำไหม
โอ้เร็วๆเข้าเร็วเข้าจำไว้เดี๋ยวใครมาเห็นเข้าจะก๊อปปี้กระถางอัจฉริยะของเราไปซะก่อนเร็วเข้าไปไปไป